สวัสดีค่ะ เอฟ ซี สุผู้ทุกคน เอฟ ซี แฟนหมอลำ ตอนนี้วงหมอลำปิดฤดูกาล พากันพักผ่อนหน้าฝน จะได้เปลี่ยนบรรยากาศพา เอฟ ซี มาไหว้พระ มาทำบุญมาไหว้พระ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือลานพลับพลา เจษฎามหาเจษฎาบดินทร์ อยู่ถนนราชดำเนินกลางค่ะ อยู่ข้างหน้าวัด ราชนัดดา วัดราชนัดดานี่มีโลหะปราสาทที่สวยงามค่ะ ลานพลับพลานี่ก็ สิมีรูปปั้นของสมเด็จพระนั่งเกล้า เจ้าอยู่หัว ตั้งประดิษฐานอยู่ซ้ายมือค่ะ นี่ค่ะ อยู่ซ้ายมือ ฝั่งตรงข้ามก็คือป้อมปราการ ตอนนี้สิเข้าไปในวัดค่ะ ตอนนี้มาถึง
ข้างหน้านี้
นั่งรถมาถึงเจ็ดโมง
วัด ราชนัดดา
ครึ่ง เจ็ดโมงเช้า
พาเข้าไป
คือมาเช้า
ชม
มาเช้า มาแต่เช้ามากเลย ผู้คนก็บ่ทันได้มี ปกติแล้วสิมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยว ถ่ายรูปตรงลานพลับพลากับในวัดนี่ค่ะ
อ๋อวัดยังไม่เปิดเหรอ แล้วเข้าทางไหน
เข้ามาแล้วประตูด้านนี้ก็บ่ทันได้เปิด สิย่างอ้อมไปด้านหน้าไปหาทางเข้าอีกทางหนึ่ง
วัดยังไม่เปิด
มีป้อม สำหรับคนเก็บค่าจอดรถ อันนี้คือลานจอดรถ คนที่มาจอดรถแล้ว สิได้บุญนำเลยค่ะ คือการทำบุญไป โดยทางอ้อมเลย คือเสียค่าจอดรถ
ยังไม่เปิด วัดยังไม่เปิด เราจะเข้า น้ำยังไง
เดินไปเรื่อยๆ
ยังไม่
ถึงประตูอันสุดท้าย ท้ายวัดนี้ สิตรงซุ้มดำๆนี่ก็คือ ตลาดขายพระค่ะ แต่ว่านี่บ่ทันได้เปิด เปิดประมาณเจ็ดโมง เออ แปดโมง แปดโมงเช้า เข้าไปในวัดกัน ที่วัดนี้ดูสะอาดสะอ้าน เพราะมีคนคอยคอยดูแลทำความสะอาดสะอาดสะอ้าน นี่คือโบสถ์ โบสถ์ที่มี พระประธาน สิขึ้นไปไหว้พระประธานกันค่ะ ย่างไปทาง อันนี้โบสถ์ซ้ายมือนี่ก็
ตอนนี้กี่โมง
ไว้ ราชการต่างๆมีรูปปั้นราชการต่างๆที่วางไว้ ป้อมเล็กๆขวามือเนี่ยคือ
ยัง
เป็นที่เขาสอนพระโหราศาสตร์
อืม ยังไม่เปิด แล้วเข้าไม่กลับ
ตอนนี้สิ ตอนนี้สิขอขึ้นไปไหว้ พระประธาน ร่มรื่นดีค่ะเงียบสงบ แต่พอสายๆมานี่ สิมีนักท่องเที่ยวที่มีไกด์พานักท่องเที่ยวมา เที่ยวชม ความสวยงามของวัด ตอนนี้เป็น ช่วงเช้า สิมีเจ้าของช่องชาลิสาคนเดียวสิมา นี่บ่ทันได้มีคนมาเลยปกติสายๆแล้วก็สิมา ก็สิมีแบบ คนเดินทางมาไหว้พระ โดนฝนก็สิเป็นหวัด ช่วงนี้กำลังสินั่งไหว้พระเลยค่ะกำลังนั่งไหว้พระสวดมนต์ ไหว้พระเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวสิพา เอฟ ซี แฟนหมอลำไปเบิ่งโลหะปราสาทอยู่ข้างๆวัดนะคะเชื่อมติดกันนี่ก็เหลืองอร่าม โลหะปราสาทมีป้ายบอกตรงซุ้มหลังคาแดงข้างหน้านั่นก็คือหม้องที่บริการดอกไม้ธูปเทียนค่ะบนยอดปลายปราสาทนี่ก็ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุสวยงามค่ะที่จริงก็เข้าไปเบิ่งข้างในได้ในปราสาทนะคะเข้าไปเบิ่งได้แต่ตอนนี้แต่ช่วงที่มาตอนเช้านี่คือข้างในนะมีคนทำความสะอาดคนทำความมีพนักงานมีเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดอยู่ก็เลยบ่เข้าไปค่ะเดี๋ยวสิไปเหยียบสิเป็นรอยเกรงใจคนทำความสะอาดย่างออกมาเบิ่งข้างๆปราสาทนี่ค่ะสิสะอาดสะอ้านตลอดเลยมีต้นไม้ต้นไม้จริงเหลืองอร่ามดูสวยงามค่ะย่างกลับออกมาทางด้านข้างวัดสิมีร้านกาแฟของวัดบริการให้นักท่องเที่ยวบริการราคาย่อมเยาค่ะตอนนี้บ่ทันได้เปิดบ่ทันได้จัดร้านเรียบร้อยเพราะยังเช้าอยู่มีประตูออกไป